Nym. Nym. Nympo. Iya. Ih, kin. Kinwa. Jaho. Hmm. Bah. Hmm. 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 Deng. Hmm. Deng. Ibu. Hoh. Hoh. Hmm. Wah.

ถูกไม่ยังยังไม่ลองเยอะไมลองแล้วของไปไปเยอะไปจริงหรอน่าคึกคิวถ้าคุณจบแล้วมีสากตอนเองอืมจบเร็วไปมันมีสามตอนเอัเอ้ออโต้ไันนี่คืออันที่ไอเดียทำหักดูอันนี้หักออกหมดเลยเห็นไหม แล้วก็มาติดอยู่ในรูนี้นะครับมันก็หาคารูนี้แล้วนี้ก็หาดูสิครับไม่เหลืออะไรเลยคนนี้แหละครับเป็นคนทำครับหน้านี้แหละคระับม, <c oughs> มาอุ้ยตายตายเลย